จุดบอดที่เรามองไม่เห็นอย่างเงี้ยเนี่ย เราเห็นใครผ่านจุดไหนจุดไหนเงี้ย เราเห็นเราก็ยิงไปเลยนะครับผม แล้วยิ่งเรา เอาละครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับอยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับปืนใหม่แกะกล่องเลยนะครับผมเนาะที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในวันนี้นะครับผมเนาะแต่ว่าสำหรับหลายๆคนเนี่ยอาจจะดูจากช่องอื่นไปแล้วเราไม่ว่ากันนะครับผมเนาะ อันนี้สำหรับช่องผมยังไม่ได้ทำนะครับผมเนาะซึ่งผมก็รอตัวเกมเอาเข้ามาอยู่นะเพราะผมไม่รู้ว่าจะต้องไปหาจากไหนจะไปเล่นเซิร์ฟอินโดก็ลงไม่เป็นว่ะเพราะว่า เห็นเขาไป test ปืนใหม่จากเซิร์ฟอินโดกันเนาะอันนี้เราก็ไม่รู้เราก็ไม่ไปเราก็อยู่เซิร์ฟไทยเนี่ย <laughs> ซึ่งตัวนี้ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือปืน XM7 TBA นะครับเวอร์ชั่นสีทองนะครับผมเนาะซึ่งปืนตัวนี้มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมเนาะอันนี้บอกก่อนนะว่าตัวปืนเนี่ยก็ยังคงความเหมือนเดิม มีสิ่งที่เพิ่มมาแล้วก็คือที่เก็บเสียง กับ เอฟเฟกต์พิเศษอย่างหนึ่งนั่นก็คือเมื่อเราซูมกล้องตัวนี้มันจะแสดงกรอบสีแดงนะครับผม แสดงกรอบสีแดงรอบตัวของศัตรูเฉพาะศัตรูที่อยู่ในระยะของกล้องเราเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ได้อยู่ในระยะของกล้องเราเนี่ยมันจะไม่โชว์กรอบสีแดงแล้วถามว่าเอ้าพี่แล้วตัวกรอบสีแดงเนี่ย มันดียังไงอะพี่ก็ ถ้ามันมีคนปาควันมันก็มองทะลุควันได้ครับ ใช่ แค่นั้นแหละ <laughs> มันมีแค่นั้นแหละมันก็มองทะลุควันได้ครับผมมันมองทะลุควันได้ครับ สามารถมองทะลุควันได้นะครับผมซึ่งผมก็ไปเทสมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีรูปตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมเนาะสำหรับการ เทสนะครับผมมองควันนะครับผมควัน ก็คือมองทะลุเลยอ่ะ <laughs> เพราะว่ามันจะเป็นกรอบสีแดงนะครับผมเนาะ ถึงจะไม่มีควันเนี่ยเวลาเราเล็งมันก็จะขึ้นกรอบสีแดงที่ตัวศัตรู นะครับผมมันจะขึ้นกรอบสีแดงโชว์เลยว่าเฮ้ย มีศัตรูอยู่ในรัศมีของเรานะอยู่ในระยะของกล้องเรานะ อยู่ตรงนี้ตรงนี้นะอะไรประมาณเนี้ยคือนี่คือสิ่งที่เราเห็นในกล้อง ถ้าศัตรูปาควันมาเนี่ย ไม่ต้องห่วงครับมันจะขึ้นกรอบสีแดงเลย อารมณ์เหมือนโปรมองทะลุถูกกฎหมายอะ <laughs> เหมือนโปรมองทะลุถูกกฎหมายในเกมอะก็จะว่า ซึ่งอันเนี้ยบอกก่อนนะครับว่ามองทะลุได้เฉพาะแค่ควันนะครับ เฉพาะแค่ควัน นะครับผมไม่สามารถมองทะลุกำแพงใดๆได้นะครับไม่สามารถมองทะลุกำแพงได้แต่หากเราซูมไปแล้วมันมีคนแอบอยู่อะแล้วมันเห็นกรอบสีแดงอะอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมส่วนใครอยากเล่นก็ซื้อได้เลยนะครับที่คลังแสงนะครับผมเนาะ คลิปนี้ก็ผมอัดวันที่ 27 นะครับผมเนาะถ้าลงคลิปก็น่าจะลงวันที่ 29 นะครับผมเนาะน่าจะลงวันที่ 29 นะครับก็ยังขายอยู่แหละเหมือนจะขายหลายวันด้วยนะครับไม่ได้ขายแค่ 2-3 วันนะเหมือนจะขายหลายวันด้วยก็มาซื้อได้นะครับคลิปนี้อัดวันที่ 27 นะครับผมแต่จะลงวันที่ 29 นะครับผมเนาะก็มาซื้อเล่นก็ได้นะครับเข้าที่คลังแสงแล้วก็มันจะโชว์ตรงนี้เลยนะครับผมเนาะ โอเคครับเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือหน้าตาของปืน XM7 TBA ของเรานะครับผม เดี๋ยวอย่าเพิ่ง <laughs> แป๊บนึงดินะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลยก็จะมีกล้องแล้วก็มีอุปกรณ์เสริมต่างๆแล้วก็มีที่เก็บเสียงนะครับเวลาเราเล็งก็จะประมาณนี้นี่คือตัวกล้องนะครับแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยมีความไวในการเล็งที่แบบไวมากครับคลิกขวาปุ๊บดูดิ คือเป็นปืนที่เล็งกล้องเร็วมากนะครับเขาเรียกว่าอะไรขึ้น scope ใช่ไหมเรียกว่าขึ้น scope เป็นปืนที่ขึ้น scope ได้ไกลมากเลยนะครับผมเนาะ ศัตรูอยู่ไหนเอ่ย เนี่ยมันจะขึ้นกรอบแดงเนี่ยเห็นไหม มันจะขึ้นกรอบแดงประมาณนี้เลยก็ถ้าศัตรูอยู่หลังควันเนี่ยเราคลิกขวาเล็ง เราก็จะเห็นแล้วครับผมว่าศัตรูอยู่ตรงไหน ไอ้เหี้ยแตกเลยกูเอาง่ายๆปืนเนี้ยไอ้ XM7 T อะไรวะ TBA เนี่ยเป็นปืนที่ไม่สามารถหลบหลังควันได้นะครับแต่หลบหลังกำแพงได้เหมือนเดิม <laughs> ถามว่ามันมีประโยชน์ไหม อยู่ หลบอยู่หลังควันอย่างเงี้ยแล้วเรามองเห็นถามว่ามีประโยชน์ไหมก็มีประโยชน์อยู่บางช่วง <laughs> บางจังหวะ มาแล้วแต่การใช้งานครับผม อย่างเมื่อกี้ศัตรูแอบอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับเราจะเห็นกรอบแดงๆของศัตรูอยู่ ซึ่งผมมองว่ามันเป็นข้อดีของปืนนี้เลยนะครับปืนนี้ถือว่าโอเคครับมีข้อดีคือเวลาศัตรูหลบอยู่ข้างล่างเนี่ยแบบจุดที่เรามองไม่เห็นจุดบอดอย่างเงี้ยถ้ามันมีการแบบเขาเรียกว่าอะไรโผล่มาสักนิดนึงเนี่ยเราก็จะเห็นกรอบแดง นะครับแต่ไม่ใช่ว่าเห็นกรอบแดงแบบทะลุขนาดนั้นนะไม่ใช่มันจะเห็นกรอบแดงส่วนยังไงอะส่วนที่มันโผล่มา คนมันนอนไอ้เหี้ยโดนระเบิด เดี๋ยวนะ ผมพยายามจะเล็งให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ ไม่มีใครเดินผ่านกล้องผมแน่ๆเห็นป่ะเราจะเห็นกรอบแดงๆอยู่นะไหม เราจะเห็นกรอบแดงๆแวบๆตามชิ้นส่วนของศัตรูที่เขาโผล่มานะครับ ถ้าตัวไหนแอบอยู่ แอบอยู่ตรงที่กำบังหรือแอบอยู่ตรงสันหนังสือแอบอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ครับถ้ามันมีชิ้นส่วนของร่างกายที่มันโผล่มาสักหน่อยนึงเนี่ยเราก็จะเห็นกรอบแดงเลยนะครับ อุ้ยเกือบแตกกู แตกเรียบร้อยกูสำหรับปืนตัวเนี้ยถ้าใครเล่นเป็นเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะครับเพราะว่าเราสามารถใช้กล้องตัวเนี้ย เป็นหูเป็นตาได้เลยนะครับแบบจุดบอดที่เรามองไม่เห็นอย่างเงี้ยเนี่ย เราเห็นเนี่ยเราเห็นยิงได้เลยนะครับดักได้เลยเวลาใครผ่านจุดไหนจุดไหนเงี้ย เราเห็นเราก็ยิงไปเลยนะครับผม แล้วยิ่งเราเห็นกรอบสีแดงเงี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะมันเป็นการเหมือน mark ศัตรูให้เราอะให้เราเห็นชัดขึ้นว่าศัตรูอยู่ตรงไหน ซึ่งจะทำให้เรายิงง่ายขึ้นนะครับ เล็งแค่กรอบแดงๆก็พอแล้วโกงนะปืนเนี้ยผมมองว่าโกงครับ ถ้าเป็นคิสวีหรืออาร์คที่มันมีกล้องนี้มันจะเป็นไงฮะ ข้างล่างตัวนึง กระสุนจะหมดเดี๋ยวกัน <laughs> เอาไปเล่นได้ครับปืนเนี้ยไม่รู้ว่าจะติด meta ไหม แต่น่าจะติดอยู่ถ้าเจอคนเล่นเป็น จะติดอยู่นะปืนนี้ก็ damage แรงอยู่ครับอยู่49หน่วยนะแรงอยู่ อาจจะไม่ค่อยได้พูดอะไรมากเกี่ยวกับพวก status อะไรปืนพวกนี้ จะพูดอ้าวโอ้ยจะแตกเลยกูมาพี่เห็นหน่อยแล้ว พี่เห็นน้องนะพี่เห็นน้องนะ ไหนอยู่บนนั้น โอเคโดนอยู่ อมตะปะวะ โอ้ยลบไอ้เหี้ยไม่ทัน ไปไหนหนูพี่เห็นนี่หนู ส่องได้เลยนะเนี่ยข้างล่างน่ะเห็นใครบ้างใครอยู่ตรงไหน ใส่กระสุนกันใส่กระสุนกัน ระเบิดไป ใส่กระสุนใส่กระสุน ปืนโกงแห่งปีเลยนะ ไอตัวไหนเลือดร้อยนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ แทบไม่ได้เดิน โอ้ยกระสุนหมดก่อนยิงไม่โดน
Headshot. Chain killer. Chain killer.
อุ้ย อ้าวพี่เห็นน้องอ่ะพี่เห็นน้องอ่ะ
Double kill.
น้องไม่เห็นพี่หรอกแต่พี่เห็นน้อง
Triple kill.
จะแค่ damage ก็โกงแล้วนะ โอ้ยยี่หลับเลยกูต้องลองเอาไปเล่นด่านวางระเบิดดู ไปข้างบน
Kill. Triple kill.
โกงชิบหาย เนี่ยมันเห็นนะเนี่ยมันเห็นหมดอะ
Chain killer.
โกงไม่โกงมันเห็นนะมันเห็นกรอบแดงอะ <laughs> ไอ้เหี้ย ปืนแม่งโคตรโกงเลยชิบหาย กระสุนหมดเรียบร้อยกู แม่งมีแต่คนขโมยปืนผมว่ะ ทำอะไรตัวเอง ไปไหนไปไหน เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันจะเห็นกรอบแดงเห็นไหมเห็นมันเห็นไหมมันจะเห็น โอ้ยไอ้ชงไม่ทันกู
Protection. Double kill.
โอ้โหดีนะตายสองคน ข้างหน้าตัวหนึ่ง
Chain
จักยิงรอไม่หนู
Chain
เปิด คือผมไม่ได้หมายถึงปืนนะผมหมายถึงคนเล่นอย่างผมอะผมหมายถึงตัวผมอะจะเล่นปืนมันได้เรื่องไหมอ่ะเห็นไหมเห็นไหมโผล่มาละสีแดง เราจะเห็นกรอบเขานะครับ ก็ยิงไม่โดนชิบหายเอ้ย ถ้าศัตรูเดินเข้ามาในรัศมีกล้องเราเนี่ยเราจะเห็นเลยเห็นไหม เราจะเห็นเป็นกรอบสีแดงเลย ซึ่งผมมองว่ามันช่วยเราได้เยอะนะ ปืนเนี่ยใครจะมองว่ายังไงก็ไม่รู้อะ คนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้โกงแต่ผมมองว่าเฮ้ยมันโกงอยู่นะไม่ใช่ไม่โกงนะ เพราะว่าถ้าศัตรูโผล่แขนหรือโผล่ขาหรือแอบอยู่ตรงสันหนังสือแล้วมันมีช่องว่างอะแล้วเราเล็งไปตรงนั้นพอดีอะ เราจะเห็นกรอบแดงทันทีแล้วว่าเฮ้ยแม่งยืนอยู่ตรงนี้เว้ยอะมันจะเห็นมันจะเห็นมันจะเห็น ยังไงก็เห็นเนี่ยถ้าศัตรูอยู่ใน ตรงหน้าต่างเนี่ยนะ ถ้าเราเล็งไปเนี่ย มันก็ขึ้นกรอบแดงนะผมว่าขึ้นผมว่าขึ้น แต่ว่าต้อง อุ้ยเขาตกใจหมด โอ้โหมันยิงมาแล้วว่ะ <laughs> อ่ะปาควันไป ไป นั่นๆเห็นไหมเห็นไหมเราจะเห็นกรอบแดงเลยเห็นกรอบแดงเลยแม่งโอ้โห ทำให้เรา ยิงศัตรูได้ง่ายขึ้นอารมณ์เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ เหมือนเราเน้นข้อความอะ <laughs> ปากกาเน้นข้อความรู้จักไหม
Double kill. Triple kill.
ปืนแม่งแรงเหี้ยเลยอะปืนไม่โกงอะ เนี่ยถ้ามึงโผล่แขนโผล่ขามาหน่อยเดียวนี่คือรู้เลยอะว่าอยู่ ปาควันไป ผมเล็งตรงนี้เลยเผื่อศัตรูมา ผมอยู่ตรงนี้เลย มองทะลุไม่ต้องกลัวควันอ่ะไม่ใช่ปัญหาครับ ปัญหาอย่างเดียวคือกลัวจะยิงไม่โดน นะถ้าศัตรูโผล่แขนโผล่ขามานี่เห็นเลยกรอบสีแดง มันก็ลองโผล่มาสินะเพื่อน โอ้ headshot เลยนะ headshot เลยนะ ไปเลยไปขึ้นไปข้างบนนู่นไปขึ้นไปข้างบนโอเค
Double kill. Bomb has been planted.
วางไหนวะวาง B หรือวาง A โอ้ยอีระเบิดไม่เข้า
Triple kill. Bomb defused. Blue team win.
ชนะปืนไม่กูเฮีย